คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์ คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์
ร้อยเรื่องเมืองไทยครับพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเทศกาลกินเจที่ภูเก็ตครับที่นั่นจะต่างจากที่อื่นๆนะครับเพราะว่าเรียกว่าประเพณีถือศีลกินผักครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูมุมดีๆของประเพณีนี้ภายในโรงเจซึ่งเป็นศูนย์รวมความสามัคคีไปติดตามจากคุณเพลินพิชชูเสนครับ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
โรงทานแห่งนี้ถูกตั้งขึ้นแบบการเฉพาะกิจตลอดช่วง เก้า วันของประเพณีถือศีลกินผักเท่านั้นค่ะ จุดประสงค์ก็เพื่อให้ผู้ที่ต้องการทำความดี งดเว้นจากการทานเนื้อสัตว์ ได้รับประทานอาหารเจที่ใหม่สดสะอาด และมีคุณค่าทางโภชนาการค่ะ โดยผู้มารับอาหารที่โรงทานไม่ต้องจ่ายเงินแต่อย่างใด แต่ถ้าหากใครมีจิตศรัทธา อยากบริจาคเป็นข้าวสาร หรืออยากสมทบทุนเป็นเงิน ก็สามารถทำได้ค่ะโดยเงินที่ได้รับบริจาคในแต่ละมื้อ ทางศาลเจ้าก็จะนำไปใช้เป็นทุนจัดซื้อวัตถุดิบมาปรุงอาหารในมื้อต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าวัตถุดิบที่ทางศาลเจ้าเตรียมไว้สำหรับปรุงอาหารนั้น มีเยอะแยะมากมายทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะผักนี่มีสารพัดผักที่สำคัญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา เป็นพ่อครัวแม่ครัวที่มาช่วยด้วยใจนะคะ ไม่มีอามิสสินจ้างใดๆ บางคนนี่แบบว่าทำกันมาหลายปีมากแล้วนะคะที่เป็นพ่อครัวอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วคะ
สี่สิบปีครับ
โอ้สี่สิบกว่าปีเลย เห็นบอกอยู่ตั้งแต่เป็นศาลเจ้าเล็กๆ
ศาลเจ้าเป็นหลังคาจ่าอยู่ครับ ทำทุกปีมันชินนะไม่เหนื่อยครับ
กับข้าวที่ทางศาลเจ้าเตรียมไว้แจกจ่ายในแต่ละมื้อ มีอย่างน้อย สองถึงสาม เมนูค่ะ มีทั้งแกง ต้มและผัด ทั้งหมดทำจากผักล้วนๆ รองประธานศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยบอกว่า แต่ละวันต้องใช้ผักในการปรุงอาหารจำนวนหลายตัน เพื่อให้เพียงพอกับคนที่มารับทาน ซึ่งมีกว่า สองหมื่น คนต่อวันเลยค่ะ
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ สี่เตานี่คือ หม้อหุงข้าวของศาลเจ้าจุยตุยค่ะคุณผู้ชมคะสี่เตานี้นะคะ สามารถที่จะหุงข้าวได้มากที่สุดต่อครั้งนั้นถึง แปดร้อย กิโลกรัม แล้วก็สุกในเวลาแค่เพียง สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ เตาทั้งหมดนี้ถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยภูมิปัญญา ท้องถิ่นทั้งหมดเลยนะคะ ที่สำคัญในช่วงเวลาที่ประเทศไทยเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นฐานกำลังสำคัญในการผลิตข้าวนี่แหละค่ะ ออกไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยค่ะ
คือเครื่องซาวข้าวปกติคนเราต้องใช้ไม่ใช้มือซาวทีนี้พอหกเจ็ดสิบลูกเนี่ยซาวไม่ไหวหรอก เราต้องออกแบบเป็นเครื่องโม่โม่ปูนมาซาวข้าวแทนเครื่อง steam เราไม่ใช่หุงข้าวแบบนั้นเรา steam กับเครื่องไอน้ำนี่นี้ยิ่งใหญ่มากเลยในภูเก็ตไม่มีนะในทั่วประเทศไทยไม่มีเมืองจีนมาเห็นยังยังขอแบบไปเลย ที่นี่ทีเดียวแล้วที่น้ำท่วมต่างๆที่กรุงเทพวันหนึ่งสองสามหมื่นหอออกจากที่นี่ที่อื่นไม่มีโอกาสหุงได้หรอกสึนามิก็ที่นี่แหละวันนึงเป็นหมื่นหมื่นหอ
เห็นแบบนี้แล้วต้องขอปรบมือให้กับพลังความสามัคคีและความมีน้ำใจของเหล่าบรรดาพ่อครัวแม่ครัวที่มารวมตัวกันเพื่อการนี้นะคะ ใครที่มีโอกาสมาไหว้พระทำบุญที่ศาลเจ้าจุยตุ๋ยเต้าโบเก้งในช่วงประเพณีถือศีลกินผัก ก็ลองแวะมาเจ๊ฉายอาหารในโรงทานกันดู รับประกันว่าอิ่มท้องอิ่มบุญและอิ่มใจแน่นอนค่ะ เพลินพิษชูเสนสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน